สวัสดีเพื่อนๆชาว Seven Knights ทุกคนนะครับกลับมาอยู่กับผม kimojung วันนี้อยู่กับการเปิดแพ็คจากทางบ้านอีกแล้วนะครับท่าน การกลับมาครั้งที่2ของเขานะครับ อ่านว่าอะไรวะเนี่ยทูลาส ไม่ใช่ทูเล่แน่ๆน่าจะเป็นทูลาสเนี่ยฮะทูลาซีนะฮะ ครับก็กลับมาล้างแค้นกันอีกรอบรอบนี้เขาบอกว่าจัดเต็มแน่นอนนะครับ จัดไปเลยนะฮะ300 รูบี้10แพ็คนะครับ โปรโมชั่นที่บอกว่ามันจะได้พวก4จักรพรรดิแล้วก็อดีต4จักรพรรดินั่นเอง นะครับแล้วก็แถมด้วย250อีก2แพ็คนะครับแล้วก็ผสมมากมายนะฮะ แล้วก็โค ES นะเรียกว่ารอบนี้พี่ไม่ได้มาเล่นๆนะน้องนะฮะจัดเต็มแน่นอน rate เนี่ยเป็น rate ของทางด้านคาม่ากับลินนะฮะ ซึ่งถ้าจะให้ดีเนี่ยนอกจากของแถมที่มันได้แน่ๆ2ตัวแล้วเนี่ย ขอเถอะ ขอสัก2แสงแสง2แสงนะฮะ ถ้ารวมโค ES ก็สัก2แสงก็จะดีมากนะฮะกลับมาล้างแค้นอีกครั้ง แล้วก็มีคำสั่งเสียเอ้ยคำสั่งสอนเอ้ยถูกแล้วนะฮะก็สั่งมาบอกว่าไม่เอาลิงครับพี่ ไม่เอาลิงโอ้เขาขอแค่นี้ครับ ขอแค่นี้เท่านั้นนะฮะลินได้นะฮะ อย่างอื่นได้หมดเลยนะที่ดูนะฮะ ว่าอย่างอื่นเนี่ยไม่เยอะไม่เยอะนะครับเอสยังไม่เต็มเลย ไม่เอาลิงฮะลิงเต็มแล้วนะฮะแอบไปดูจิ๊กซอว์เขาหน่อยครับ อ๋อจิ๊กซอว์ตัวนี้อยู่จิ๊กซอว์โป้นะ ตัวเด็ดๆที่ต้องลุ้นก็จะมี map 8มีน็อกมีลาเนียนะฮะ แล้วก็ map 9มากมายนะครับ ไปลุยกันครับผมเอา 300ก่อน300ก่อน10แพ็คนะครับจัดไปครับ เอาใจช่วยเขากันครับ แพ็คที่1ครับนับเลย แพ็คที่1ครับ มา2ใบซึ่งบอกก่อนว่าการเปิด300เนี่ยมันจะ มีโอกาสได้ต่ำได้3ดาวต่ำกว่านะครับได้4ดาวต่ำกว่าเปิดแบบ250ปกตินะฮะเพียงแต่มันการันตี พวก4จักรพรรดิแล้วก็ดี4จักรพรรดิให้นะครับ ลูนี่เอ้ยโคโค่ แพ็คที่2ครับ กดดันตอนแพ็คที่4ที่บอกไม่เอาลิงเนี่ยแหละถ้าแม่งลิงมากูทำไงวะเนี่ย ไม่เอาไม่เอาไม่คิดถึงลิงนะ มันต้องได้ตัวอื่นอยู่แล้วล่ะเอสเอิร์ธอะไรให้เขาไป แพ็คที่3ครับ ขอแสงก่อนนั้นก็จะดีมากนะ เฮ้ยแต่มันก็ได้โอเคอยู่นะเฉลี่ยนะฮะ2 3 4อะไรเงี้ย จำนวนการนะ โอ้ยังไม่มาครับเอาฮะแพ็คที่4นี่คือแพ็คการันตีนะครับ ซึ่งแม่งเต็มพอดีนะฮะ เสียจังหวะ โอเค แพ็คที่4คือแพ็คการันตีนะครับ แล้วเดี๋ยวมีผสมให้ด้วยนะครับ
I sense your
จัดใจปั้มมากๆ เจ้าของ ID จัดเต็ม ผสมเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยมาตอนที่เราเปิด 3,000 เสร็จแล้วกันนะ
I'll feed my rage with your flesh and blood.
เอาช่วยเขากันหน่อยครับ แพ็ค4แล้วฮะ ตื่นเต้นโคตรๆ
I'll feed my rage with your flesh and blood.
ผมว่าเขาไม่กิน4ดาวป่ะ นะเพราะนั้นผมกินแต่3ดาวโหแต่กินแต่3ดาวช่องมันจะพอป่ะเนี่ย เดี๋ยว4ดาวผมเอายัด5ดาวนะฮะ ขออนุญาตนะครับ พวกนี้ผสมหมดเลยป่ะเนี่ย น่าจะผสมหมดเลยนะฮะ เอา4ดาวยัด 5 ดาวนะทองพออยู่แล้วนะ
Is that all you got?
ตรงนี้ยังเก็บไว้แล้วกันนะ เผื่อใช้นะ
They dare to challenge me?
โอเค พวก4ดาวที่อัพเวล30นี้เผื่อไว้ยัดละกันนะ ไปต่อครับ
I know you. You'll collect your reward to proceed to the next quest.
quest มาขัดจังหวะ รับไปนิดนึง ไปต่อแพ็คที่4ครับ ขอ S แล้วกันนะ ผมเอา S ให้เขาแล้วกัน S น่าจะดีสุดลองมาก็ลิโป้นะครับ อันแรกที่เปิดมันจะเป็นแสงเลยนะ เขาบอกว่าอะไรนะ ไม่เอาเลยนะ ผมเห็นหงอนไก่ <laughs> ผมรู้แล้วว่ามันใช่อ่ะ โอ้ย เศร้าสุดๆ ป่ะ แพ็ค5แพ็ค5 <laughs> เศร้ามาก ส่วนแพ็ค10เนี่ย หายากสุดน่าจะเป็นคาม่านะครับ ส่วนลินกับแทโอน่าจะพอๆกันนะฮะ โหลานี่5ดาว โหทรงฮะ แพ็คที่6ครับ แพ็คนี้ได้2ใบนะฮะ โอ้ น็อก โอเซล่าฮะ 6แพ็คผ่านไปไวเหมือนโกหก จิ๊กซอก็เริ่มใกล้ครบขึ้นเรื่อยๆ มีคีโอนะ ไอ้พวกตัวฟาร์มเนี่ยผมไม่นับแล้วกัน มีคีโอแล้วก็มี map 8 map 9นะฮะ โอเคฮะ ผ่านไป6แพ็คแล้วนะฮะ และคูณ and the gang
Let's go, kids!
เดี๋ยวเสร็จนี้เราผสมกันสักหน่อยหนึ่งแล้วกัน ค้างไว้ที่6แพ็คนะ เหลือ300อีก4แพ็คนะครับ แล้วก็252แพ็คนะฮะ โห mission แรกแม่ง เป็นลมแป๊บได้ไหมฮะ
I'll feed my rage with your flesh and blood.
เป็นลิงพอดีจะร้องไห้
They dare to challenge me?
อีวานเขาเก็บไว้ทำป่ะ เพราะว่าเดี๋ยวมันมีแพทอเวก ผมเผื่อให้แล้วกัน โอเค ไปผสมกันนะฮะ จะได้เคลียร์ช่องหน่อย เบนบวกเบนครับ มาครับ บอกไม่เอาลิงจัดลิงมาแล้ว1ดอก
Did you want some carcinoma?
โอเค ยูริฮะ
I'll feed my rage with your flesh and blood.
อารีเดี๋ยวเก็บไว้ผสมกับอารีดีกว่า ผมชอบผสมตัวเดียวกันนะ
Will you be my
ลูฟี่ อาจจะได้ใช้ ไม่รู้เต็มยังนะ ฮะ
Guan Yu, at your service.
เจนยานทิพย์ อารี
I'll feed my rage with your flesh and blood.
กับเอล ลิน
Are you really the
โอ้ น้องตุ้มฮะ ขอแสงๆหน่อยเฮ้อะพี่น้อง
Time to end?
ใครกันเล
Oh my!
เป็นอลิส หือ ตอนนี้ว่างอยู่ 40 ช่องนะฮะ โอ เค อาจจะได้อีก3แพ็คก่อนนะ
There are more quests to achieve.
quest บึมบึม ยีน่านะฮะ มาแล้วนะฮะ โอเค มา แพ็คที่7ยังไม่ได้อะไรนะ แล้วก็แม่งได้ลิงด้วย แพ็ค4นะ ตอนนี้นะ ขอทำอะไรไถ่บาปหน่อยเถอะ ได้โปรด ต้องแสงเท่านั้นแหละ ผมดูแล้วเนี่ย แพ็คที่8ครับ 4ใบ จัดว่าใช้ได้ คีโอฮะ มาแล้วฮะ จิ๊กซอว์ โอเค ไปแพ็คที่9 ความกดดันเริ่มถาโถม เอาฮะ คารอน อือหือหลี่จิ้ง แรกเลยฮะ โคอีเอสฮะ9แพ็คผ่านไป9แพ็คผ่านไป
I'll feed my rage with your flesh and blood.
เดี๋ยวแพ็คหน้าเนี่ยได้แน่ๆฮะเพราะมันบังคับได้นะ
Time to end.
Silence. Arrive.
เกมนี้เนี่ยความสนุกมันอยู่ที่การเปิดการ์ดกับ arena นะ แต่ไอความหัวร้อนมันก็อยู่ที่การเปิดการ์ดและ arena เช่นกัน ความสนุกพร้อมความหัวร้อน โอเค ไปผสมกัน
I'll feed my rage with your flesh and blood.
พี่อาลี ไม่เคยอยากให้พี่ช่วยผมขนาดนี้มาก่อน
A new hero joined your
เอลเลน
For the Shadow Clan.
Silence. Arrive. A new hero joined your party.
โอ้โหพี่ดำ ยังไม่โดนใจเลยป่ะแพ็คที่10ฮะ โคอี้เนี่ยเดี๋ยวเก็บไว้ลุ้นสุดท้ายแล้วกันนะฮะ โอเค แพ็คสุดท้ายของ300ฮะ จัดไว้เยอะอยู่ แน่นอนนะฮะ ต้องมาผมให้คาม่าแล้วกัน คาม่าน่าจะหายากสุดละ โอเคฮะ ยังดีเป็นคาม่านะ ยังโอเคในความรู้สึกนิดนึงนะฮะ เฮ้ย หลังจากแพ็ค4แม่งได้ลิงนะฮะ อีก22ใบพอปะ ไม่พอนะ เคลียร์นิดนึงแล้วกัน ขอเคลียร์นิดนึงนะฮะ21ว่าง21ช่อง คาม่ามาฮะ
An unfortunate karma awaits you.
คิพอดี เหลือ26ช่อง โอเคพอฮะ ต่อไปเป็น250 2แพ็คสุดท้าย แล้วก็เดี๋ยวไปจบกันที่โคอี้นะฮะ เอาใจช่วยหน่อยฮะ ขออีกสัก1แสงนะฮะ ก่อนที่จะเปิดโคอี้เอสนะฮะ เลดแมงป่อง ตาเฉียว เนียโบ ยูชินนะ แพ็คสุดท้ายครับ เฮ้ย ไม่มาจริงเหรอวะ ถ้าไม่มานี่แพ็คสุดท้ายต้อง ให้เป็นลินคาม่าแทโออะไรพวกนั้นนะ โอ้เยอะเยอะเยอะรอบนี้เยอะ ยูชินครับ เอลลิน ซิเวีย โอ้โห ไม่มาจริงอ่ะ โหมาคาริน โอเค ตอนนี้ก็ผ่านไปแล้ว 3,500 รูบี้ นะฮะ ก็ได้ตัวการันตีมา ผมถึงบอกว่าเปิดการันตีถ้าตัวคุณขาดเยอะเนี่ย ดีกว่าอยู่แล้ว ส่วนในเคสลิงเนี่ยมันเป็นเคสแย่นะฮะ โอกาสแก้นิดหน่อยนะครับ ไปโคอีเอสนะฮะ แน่นอนว่าโคอีเอสเนี่ย ขอเป็นตัวที่ไม่ใช่ลิงนะฮะ ที่เหลือน่าจะได้หมดเลยนะครับ ที่ดู จากตัวเขาเนี่ย ได้หมดเลยนะฮะ ขอเป็นตัวที่ไม่ใช่ลิงฮะ ไม่เอาอาวุธกับลิง เท่านั้นเอง
Don't forget to collect them before they expire.
มาครับ ขอใช้สูตรเก่านะฮะ นับ8นะฮะ เชื่อว่ามันต้องมานะฮะ 1ครับ นี่มันกล่องชิงประสาท ผิดกล่อง 1ครับ 2ครับ 3 4 5 6 7 8 คาม่า ลินแทโอ ลุย บอกตรงๆว่าเสียใจ ที่ฉันนั้นเปิดโคอีไม่ได้ เออเอย เจ็บจนชินจนชา ยังไงขอบคุณน้อง ทูลาซีนะครับ ทูลาสนะฮะ แล้วก็ขออภัยเป็นอย่างสูงนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะมีการซ้ำดาบ3เกิดขึ้นไหมนะ 2ดาบที่ผ่านมาก็ ไม่โดนเท่าไหร่นะฮะ งานนี้ขอตัว ลาไปก่อนหลบตีนแป๊บ เจอใหม่คลิปหน้านะครับ ถ้าชอบ ถูกใจกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมและคุณทูลาซีไว้ให้ได้นะครับ รวมถึงคอมเมนต์ใต้ล่างนะฮะ แล้วกดไลค์แฟนเพจด้วยนะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้า ถ้ามีคนส่งมาอีก เราจะรอผู้กล้าคนต่อไป คลิปนี้ลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ